สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูก้อยนะคะ พาทุกคนมาที่อาโกคอฟฟี่ค่ะ เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านเล็กๆนะคะ ข้างโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ บรรยากาศร้านน่ารักมากเลยนะคะ ตกแต่งได้แบบอบอุ่นนะคะ เมนูวันนี้นะคะ คุณครูก้อยนะคะ ก็สั่งเป็นชาเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ ไม่อยากทานกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับนะคะ เมนูของร้านนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ นี่มีให้เลือกสรรมากมายเลย มาแล้วนะคะ ชาเขียว คุณครูก้อยชิมแล้วนะคะ รสชาติอร่อยหวานมันกลมกล่อมเลยค่ะ ยังไงลองตามไปชิมกันนะคะ